Hi สวัสดีจ้าทุกคน แล้วที่ฉันห่างหายไปโดนจากการซุ่มตู้อีวอกอีโวสู่พวกเธอเบิ่งฉันก็กลับมาแล้วจ้าเพราะว่ามันมีปืนเข้ามาใหม่นะเป็นปืน UC แล้วก็ปืนพาราฟอมาแล้วก็ไปกันเลยฉันก็มีตั๋วอีโวที่ได้มาฟรีอยู่6ใบเลยกดหาเทียเขากดไปเลย แต่ว่ารหัสนี่พิมพ์เขียวออกดีแฮงเธอใบเดียวก็ยังออกให้พิมพ์เขียวเงิดหลาย ได้สุดยอดไปเลยเขาก็ได้พิมพ์เขียวพาราฟอร์มาอันหนึ่งกับผลึกคริสตัล2อันนะเธอ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็กดไปเลยจ้าสาวไปลุ้นกันเลยจ้ะได้พิมพ์เขียวปืนพาราฟอร์มา2อันเด้อทุกคนฉันสิพาเธอเอาพิมพ์เขียวพาราฟอร์สิไปแลกอันปืน UC พาราฟอร์นะฉันมีแล้วอ๋อเขาก็มีพิมพ์เขียวพาราฟอร์อยู่2กับก้อนหินอีก7นะเธอแล้วฉันสิพาเธอไปเบิงพิมพ์เขียวที่ของฉันมีจากตู้อีโวรอบที่แล้วมันเป็นปืนวูดเพกเกอร์นะเธอ ฉันได้มา11อัน ฉันบ่แลกว่าฉันมีปืนวูดเพกเกอร์ที่ถามว่าเป็นปืนวูดเพกเกอร์ตู้เกมเนาะเนี่ย11อันฉันกะว่าสิมาแลกตู้อีโวนี่แหละ มันมาใหม่แหละแล้วก็เปิดกล้องนี่ไปพลางๆก่อนนี่ มีพาราฟอร์พิมพ์เขียวพาราฟอร์อยู่2วูดเพกเกอร์อยู่11นะฉันสิพาเธอมาเบิ่งปืนพาราฟอร์นี่ฉันมีปืน skin ปืนพาราฟอร์แบบอันนี้ล่าสุดเลยนี่ ตู้เวฟอลรอยัลนี่ฉันมีแล้วฉันก็มี skin ปืนอยู่2อันนึงมากับซีกันสูงมันบ่มี stack นะเธอ อันนี้ก็ล่าสุดฉันสิพามาเบิ่ง skin ปืน UC ที่ฉันมีฉันก็มี2อันอยู่แล้วสาว แต่มันก็บ่เลิศนะมันเป็นก๊อกแก๊กกักกงกักกากไปแต่มันว่าเขากับการแต่งตัวแบบแต่งตัวน่ารักนะมันบ่เลิศนะสาว มันก็เป็นจังซี่แหละฉันก็เลยอยากได้มันฟรุ้งฟริ้งมีเอฟเฟกต์นะเธอไปเราก็จะเอาพิมพ์เขียวพาราฟอร์ไปแลกพิมพ์เขียวปืน UC นะเธอเนี่ยฉันอยากได้สีขาวเนี่ย Mini Uzi Space Warrior จักอ่านถือบ่ถืออันนั้นแหละ ตัวเข้าใจตรงกันนะ นี่เอากะพิมพ์เขียวพาราฟอร์แลกไปเลย อันหนึ่งก้อนหินฉันมีเลยเธอ7ลูกอ้าวว่าวัตถุดิบไม่เพียงพอเราต้องไปแลกอีกช่องนึงเหรอหรือว่าจังใดฉันก็บ่เคยแลกจักเทื่อฉันก็เป็นปึกเป็นหยังนะเดี๋ยวแต่ฉันพิจารณาซ่อมก่อนว่ามันแลกแบบใดวะเราต้องแลกอีกช่องนึงวะฉันสิต่อคลิปให้ดอกก็กลับมาแล้วจ้ะเธอฉันไปแลกมาแล้วเด้อเธอ แต่ว่าฉันลืมกดอัดเลยแม่ฉันเอาพิมพ์เขียววูดเพกเกอร์แล้วไปแลกมาได้เรา UC เดี๋ยวพาไปเบิ่งว่ามันสิเลิศมันสิฟรุ้งฟริ้งก้องแก้งเป็นไดฟรุ้งฟริ้งก้องแก้งนี่เขาก็การแต่งตัวน่ารักสิมาถือปืนนั่นก้องแก้งกับบ่แม่นกับฟรุ้งฟริ้งมีเอฟเฟกต์อ่ะซ้ำนี่เธอคลิปนี้ฉันก็บ่มีหยังหลายนะพิมพ์เขียวเนี่ยฉันเอาพิมพ์เขียววูดเพกเกอร์ไปแลก11อันนะมันก็เหลือ7แลกไป4เนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อเธอฉันสิมาแลกปืน UC พวกเธอเบิ่งซื่อสำหรับพิมพ์เขียวที่เหลือ7อันฉันก็สิจงไปแลกตัวอีโวอันที่มันมาใหม่นะบ๊ายบาย